ฟังจะเล่านิทานให้ฟัง ใครไม่เคยมีวาสนาไม่ได้ฟังนะนิทานหนองกระปาดฟังให้ดีนะ หูผึ่งสิ นิทานหนองกระปาด บ้านหนองกระปาด คือเขาไปตั้งบ้านนั้นมันมีพวกเขียดตอนนี้เขาเรียกเขียดกระปาด เรียกหนองกระปาดหนองกระปาด เขาไปตั้งบ้านที่นั้นก็เรียกบ้านหนองกระปาด ทีนี้ก็คนในบ้านนั้น เป็น คนเลี้ยงวัวฝูง เลี้ยงวัวฝูงในบ้านนั้น แล้วทีนี้ก็พวกพ่อค้าก็มาซื้อ มาซื้อวัวฝูงนั่นแหละ แกนั่งแกก็นั่งชันเข่าเนี่ยเข้าใจไหม นั่งชันเข่าเนี่ย แกไม่ได้คำนึงอะไรมีแต่ต่อรองกันด้วย ส่วนพ่อค้าเขาก็จะให้ตัวละให้ตัวละสามให้สามบาท แกเองก็ จะกงราคาเอาสี่บาทสี่บาท อย่างนั้นนั่งเพลิน ชั่นเข่าไปเพลินไปที่แกไม่ได้มองอะไรต่ออะไรนี่ พอดี เมียอยู่ ข้างล่างขึ้นมา ขึ้นมาเห็นผัว นั่งปล่อยหำอยู่ <laughs> นั่งปล่อยหำนั่งปล่อยหำต่อรองราคากันอยู่ เมียก็เลยอาย อายพวกค้าเขาเลยขยิบตาใส่ผัว กันภาษาเราเมียนแดหำเจ้านั่นก็วางกันล่ะ แต่ที่นี่มันพูดไม่ได้ที่กลัวกลัวเขาได้ยินกลัวเขาทราบเรื่องก็เลยขยิบตาใส่ผัวแล้วก็เข้าไปในห้อง นี่เข้าไปในห้องแล้วพอพอผัวเห็นเมียขยิบตาใส่แต่ก่อนเจ้าของเขาจะเอาสี่บาทนะ จะพวกพวกพ่อค้าเขาจะให้สามบาทเข้าใจไหม อันนี้พอเมียขยิบตาใส่นึกว่าเมียให้ขึ้นราคาก็สี่บาทก็เลยห้าบาทห้าบาทขึ้นเลยทีเดียวว่าโอ้ยทำไมจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่สี่บาทก็ยังไม่ลงกันได้นี่ทำไมไปห้าบาทหกบาทแล้วไม่เอาแล้วเนี่ยเขาก็เลยลงไปพวกพ่อค้าเขาเขาก็ลงลงไปพอเขาลงไปแล้วเมียก็ออกมาพอเมียออกมาก็ที่เขาต่อเขา ขอสามบาทนั้นมันก็ควรขายเขาแล้ว ทำไมไม่ขายเขาซะล่ะว่าไงก็จะขายไงวะแกขยิบตาฉันนึกว่าฉันให้นึกว่าให้ฉันขึ้นราคาฉันก็ขึ้นราคาสิไม่ขยิบยังไงก็ปล่อยหำให้เขาดูอยู่แล้วมันอายเขาแล้ววะ ไอ้ปล่อยหำให้เขาดูอายเขาก็ต้องขยิบตาเลยให้ปิดหำมั่งโอ้ยเสียดายเว้ย เสียดายเว้ยเสียดายเว้ยว่าหำพาขาดทุนเนี่ยวันนี้ หำหำพาขาดทุนเข้าใจไหมไอ้หลวงตานี่ไม่ใช่หลวงตาขาดทุนนี่นะนั่งแล้วไม่ได้ปล่อยหำนั่นนะ ใครมามาดูที่ปล่อยหำไหมเนี่ยเราไม่ได้ปล่อยเราไม่ได้เหมือนอิตากระปาดว่า จบแล้วจบแล้วว่า มันไม่มีวาสนาไม่ได้ฟังเลยวันนี้ได้ฟังแล้วนะวันนี้นะนิทานหนองกระปาดนะ ห้าบาทแล้วเนี่ยนะ